สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับกลับมาตรวจสอบสภาพอากาศช่วงบ่าย วันจันทร์ที่ สิบเก้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาสิมีฝนอยู่จังหวัดใดกันแน่เฮามาเบิ่งกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็จะเห็นว่าตัวร่องมรสุมนะครับ พาดผ่านทางประเทศเมียนมาประเทศลาวตอนบนแล้วก็เวียดนามตอนบนนะครับเข้าสู่ ตัวพายุดีเปรสชันนะครับบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนนะครับ ซึ่งก็จะเห็นให้มรสุมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดปกคลุมประเทศไทยนะครับมีกำลังแห้งขึ้นนะครับลักษณะเช่นนี้นะครับก็สิเฮ็ดให้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีการกระจายตัวของฝนเพิ่มขึ้นแล้วก็ อาจจะมีฝนตกหนักได้ บางพื้นที่นะครับ เอามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับก็จะเห็นว่าเมฆปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาค่อนข้างจะหลายนะครับแล้วก็มีเมฆที่ก่อตัวเป็นกลุ่มฝน เป็นการกระจายตัวจุดๆหลายหลายจุดแล้วนะครับซึ่งสามารถตรวจสอบ ฝนได้โดยเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝนมีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับบ่ว่าจะเป็นทางชัยภูมิขอนแก่นมหาสารคามแล้วก็ทางตอนบนกับทางจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนมนะครับแล้วก็จังหวัดอุดรธานีกาฬสินธุ์นะครับการกระจายตัวค่อนข้างจะดีครับเอามาเบื้องเรดาร์ตรวจอากาศของสกลนครนะครับก็ตรวจพ้อกลุ่มฝน เช่นเดียวกันครับการกระจายตัวค่อนข้างจะดีนะครับเราคาดว่าจะมีเพิ่มขึ้นในช่วงบ่ายค่ำเป็นต้นไปนะครับ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มีฝนร้อยละหกสิบของพื้นที่แล้วก็มีฝนตกหนักได้ บริเวณจังหวัด หนองคายบึงกาฬสกลนครนครพนม กาฬสินธุ์แล้วก็อุดรธานีนะครับ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดมื้อนี้นะครับก็คือสิบ่อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับก็อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสนะครับ อุณหภูมิก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์ ร้อนนะครับก็สูงสุดก็คาดว่าจะอยู่ทางตอนล่างๆนะครับคือ สามสิบสี่ สามสิบสาม องศาเซลเซียสได้นะครับ ส่วนฝนตลอดสัปดาห์นี้นะครับค่อนข้างจะยังมีการกระจายตัวค่อนข้างจะดีแล้วก็มีอาจจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งนะครับส่วนปลายสัปดาห์เป็นต้นไปอาจจะมีฝนลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนตกได้นะครับ ครับในช่วงนี้ฝนค่อนข้างจะดีนะครับ พื้นที่ใดมีฝนตกต่อเนื่องนะครับก็อาจจะมีปัญหาเรื่องน้ำท่วมขังเกิดขึ้นได้นะครับก็พยายาม เกษตรกรนะครับพยายาม ทำการระบายน้ำออกจาก พืชผลทางการเกษตรนะครับเพื่อป้องกันความเสียหาย ที่จะเกิดขึ้นได้นะครับ ส่วน พี่น้องประชาชนนะครับที่อยู่ใกล้ๆห้วยหนองคลองบึงก็ พยายามเฝ้าติดตามนะครับน้ำล้นตลิ่งอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะครับกลับมาบอกกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศแจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่แจ้งข่าวฉับไวใส่ใจปวงชน